เรามาเที่ยวต่อ อุทยานพระพิฆเนศหรืออุทยานเทวสถาน องค์พระพิฆเนศที่ใหญ่ที่สุดในภาคกลาง นี้ต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงตำหนักแม่แดงซึ่งเป็นอาคารไม้2ชั้น ทางเดินเข้าไปจะมีรูปปูนปั้นพญานาคของพ่อปู่นาคาศรีสุทโธกับแม่ย่านาคีศรีปทุมมา องค์สวยสีสันงดงามและอ่อนช้อยสวยงาม ส่วนช่วงลำตัวจะทอดยาวไปจนถึงเกือบถึงตำหนักเลย รวมไปถึงรูปปั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ รูปปั้นพญาจระเข้ปู่ฤาษีชีวะโกมารภัจหรือรูปปั้นพระนารายณ์ทรงครุฑและเทพต่างๆ ที่เที่ยวในนครสวรรค์ที่สายมูไม่ควรพลาดกับอุทยานเทวสถานองค์พระพิฆเนศ ใครไม่รู้จะไปเที่ยวไหนลองดูนะคะ ช่วยเรื่องการเสริมดวงเรื่องอะไร เยอะแยะมากมายใครจะขอพร นี่คือองค์พ่อปู่ศรีสุทโธกับด้านขวามือจะเป็นองค์แม่ย่าเนาะแม่ย่าปทุมมา จะทอดยาวไปเรื่อยๆจนถึงหน้าตำหนักเลยอะและภายในตำหนักก็จะเป็นเรือน2ชั้นเนาะชั้นล่างก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเรียกอะไรเทวรูป นี่คาถาบูชา หลวงปู่สุทโธกับเจ้าแม่แม่ย่าปทุมมา ใครเลื่อมใสศรัทธาในด้านพญานาคราชพญานาคีพญานาคาเนาะนาคาก็คือพญานาคตัวผู้นาคีก็คือพญานาคตัวเมียหรือแม่ย่าศรีปทุมมา นาคาก็คือในที่นี้หมายถึงพ่อปู่ศรีสุทโธเนี่ยหางก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆจนถึงอาคาร หรือว่าเราเรียกกันว่าตำหนักของแม่แดง ที่เรียกว่าตำหนักแม่แดงเพราะสถานที่แห่งนี้เกิดจากความศรัทธาของตัวแม่แดง ได้สละพื้นที่ส่วนตัวสละเงินสละกำลังทรัพย์ เอามาสร้างด้วยความที่ชื่นชอบศรัทธาเป็นพิเศษ พื้นที่ก็หลายหลายไร่อยู่นะ สิ่งก่อสร้างต่างๆก็มากมาย เนี่ยเราลองดู เครื่องที่เอามาประดับประดาอะไรนี่มันก็ หลายตังอยู่เครื่องเก่าเครื่องของลายคงลายคาม เยอะแยะมากมายการจัดสวน มันต้องมีค่าใช้จ่ายเนาะการดูแลสวน เจ้าหน้าที่ที่ ก็ให้มาอยู่ที่เนี่ยก็พูดจาดีพูดจาเพราะ ตรงนี้ก็จะเป็น สระน้ำที่ พญานาคีพญานาคาลงไปเล่นน้ำตามตำราเด้อแต่จริงๆตอนเนี้ยไว้เลี้ยงปลา
ทองจ๋า ทองจ๋า อะไรอ่ะกินกล้วยเหรอ ใช่เหรอ หิวใช่ไหม หิวไหมทอง หิวเหรอ กินอะไรดี กินอะไรกินอะไรทองไหนบอกสิกินอะไร ทองจ๋า ทองกินอะไรจ๊ะ กินอะไรอ่ะยังไม่บอกเลยมัวแต่หัวเราะกินอะไรจ๊ะ ทองจ๋า ทองจ๋ากินอะไร ทองจ๋า อ๋อกินกล้วยโอเคกินกล้วย กล้วยอย่างเดียวเหรอ กล้วยอย่างเดียวเหรอจ๊ะ อันแน่อันแน่อันแน่ โอเค
เนี่ยพอเราเข้ามาด้านในหลังจากคุยกับเจ้าทองแล้วเนาะ เราจะเห็น องค์เทวรูปต่างๆเยอะมาก ซึ่งบางอย่างก็รู้จักบางอย่างก็ไม่รู้จักยกเว้นว่าจะมีป้ายบอก ถ้าไม่มีป้ายบอกก็ไม่ทราบ แต่เหมือนองค์พระพิฆเนศเนี่ยรู้จัก เพราะว่าเป็นสิ่งที่เรา ศรัทธา เราเห็นมาแต่เล็กแต่น้อยแล้ว แต่ว่าองค์เทพอื่นๆรู้จักไม่หมด ที่เนี่ยจะมีองค์เทพเยอะมากน่าจะเยอะที่สุด เท่าที่เคยไปเที่ยวมา ไปดูมาเพราะพรมีความชื่นชอบในของพวกนี้ ไม่ใช่ว่าจะคลั่งลัทธิเด้อ เพียงแต่ว่าชื่นชอบในการ ออกแบบในการขึ้นรูป ก็เรียกว่ารูปปั้นเนาะ สิ่งเทียม เพราะ เทวรูปจริงๆมันไม่มีไงเราก็สร้างมันขึ้นมาเขาเรียกว่า ขึ้นรูปสิ่งเทียมเราจะ ทำรูปทรงแบบไหนเราก็ ทำแบบนั้นแหละตามแบบมันจะมีแบบตาม ตำรับตำราที่ เขาเขียนไว้อะ แล้วก็เขียนมันออกมา แล้วก็ไปสร้างบล็อกแล้วก็ทำออกมาก็เรียกว่าสิ่งเลียนเพราะมันไม่ใช่ของจริง ในสมัยพุทธกาลอาจจะมีจริงๆก็ได้แต่เราเกิดไม่ทันเราก็เลยไม่รู้เนาะ แต่ชอบอะอย่างภาพเจ้าแม่ภาพเนี้ยดูสิท่านดูทรงเมตตา ดูในตาท่านแวววาว ในตา สดใสเป็นคนโอบอ้อมอารีมีน้ำใจ เนี่ยที่ได้ชอบคือพรได้ศึกษาได้ดู ลักษณะการ วางเท้า วางมือ หรือยกมือแบบนี้เขาเรียกปางประทานพร แต่ละปางแต่ละปางจะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าดูเพื่อความสวยงามมันก็แบบนึงเนาะถ้าดูเพื่อได้เรียนได้รู้มันก็อีกแบบนึงได้ศึกษา คนเราในเมื่อเราไปเจอสิ่งต่างๆเราควรจะ ศึกษาหาความรู้เพิ่มไว้ รับเป็นการลับสมองมันจะได้ไม่ขึ้นสนิม เนี่ยอย่างสร้างกับโลหะมันก็เป็นแบบนึงเนาะถ้าสร้างจากปูนปลาสเตอร์ เขาเรียกปูนปั้นมันก็อีกแบบนึง สิ่ง ที่เขาสร้างขึ้นมา จะมีหลากหลายแบบ มีแกะสลักจากไม้ก็มีจากปูนพลาสเตอร์จากปูนปั้นจาก สิ่งเทียมประดิษฐ์เขาเรียกอะไรเนาะจะว่า ไฟเบอร์กลาสหรือเปล่าไม่มั่นใจมันมีหลายอย่างอ่ะที่เขาสั่งทำขึ้นมาเดี๋ยวนี้ โอ้โหกึ่งโลหะก็มี จะว่าปูนพลาสเตอร์ก็ไม่ใช่จะว่าโลหะก็ไม่เชิง พอเรียกไม่ถูกเขาเรียกสิ่งเทียม คล้ายๆโลหะแต่ไม่ใช่โลหะเนาะมันเป็นสิ่งเทียม เดี๋ยวพรจะพาขึ้นไปข้างบนจากตรงเนี้ยมันจะมีบันไดขึ้นสู่ชั้นบนเพราะอาคารนี้จะเป็นอาคาร2ชั้น เรียกว่า หอของแม่แดง เพราะว่าท่านเป็นเจ้าของ เป็น คนริเริ่มที่จะ ให้มี เทวสถาน โดยการ ใช้ที่ดินของตัวเองเนี่ยใช้ทุนของตัวเองทั้งหมดเป็นของแม่แดงทั้งหมดไม่มีการรับบริจาคใดๆทั้งสิ้น และก็ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้าชมด้วย น่าจะเป็นที่เดียวที่เป็นของเอกชนที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลย อย่างที่อื่นที่พรไปอ่ะ จะมีเกือบทุกที่ที่ต้องเสียค่าเข้าอ่ะ คือถ้าไม่เสียค่าเข้าเราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปชมได้อ่ะ ซึ่ง ถ้าเทียบที่นี่สวยกว่าเยอะ ที่เคยไปมาน่ะ อันนั้นเสียตั้ง50 บาทไง สู้ที่นี่ก็ไม่ได้ ทุกส่วนน่ะ สวยงาม การออกแบบการก่อสร้าง การจัดวาง นี่เดี๋ยวเราจะไปเหลาเต้งจะไปชั้นบนกัน มาเด้อมาเด้อตามขึ้นมาตามขึ้นมาบันไดก็สะอาดสะอ้านนะเจ้าหน้าที่เขาทำงานดีมากไม่มีฝุ่นแม้แต่นิดเดียว ขนาดบางคนก็ใช่ว่าจะสะอาดเนาะถุงเท้าแต่ว่าเขาเช็ดทำความสะอาดตลอดเวลาคิดดูแล้วเขาไม่เก็บค่าเข้าไม่เก็บค่าอะไรเลย ยกเว้นคุณจะไป เสียค่าบูชาเขาเรียกว่าค่าบูชานั่นแหละจะเป็นดอกไม้เป็นธูปเทียนก็ชุดละ20 บาทหรือจะไปให้อาหารปลาก็ถุงละ20 บาทซึ่งราคามันก็เหมือนกับทุกที่นั่นแหละ แต่ทุกที่เขามีค่าเข้าแต่ที่นี่ไม่มี เห็นไหมเขาจะบอกอย่างเงี้ยพรชอบที่เขาเขียนบอกไว้อันนี้คืออะไร การบูชาทำยังไง และมันจะเป็นประโยชน์ต่ออนุชนคนรุ่นหลังได้เข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้ถ้าไม่มีป้ายกำกับไม่มีป้ายบอกก็จะไม่ทราบ เนี่ยท่านวางผังไว้ได้ดี เรือนนี้เป็นเรือนเดิมของท่านของแม่แดงของ เจ้าของที่นี่แหละ ให้ดูว่ามันเยอะขนาดไหนแต่ละโซนแต่ละโซนแต่ละโซนเนี่ย เยอะมากๆเลยอะ ข้างล่างก็ว่าเยอะแล้วนะ ข้างบนเยอะกว่าอีกอะ ดูเขาจัดวางสวยงาม รูปแบบ ลวดลายต่างๆ ตัวอย่าลืมว่าไอตัวอาคารเรือนหลังเนี้ยเป็นเรือนดั้งเดิม อันนี้ไม่ได้ก่อสร้างขึ้นมาใหม่ เป็นเรือนเดิมของแม่แดงเอง แต่ตรงอื่นเนี่ยเป็นการสร้างขึ้นมาใหม่ จุดนี้จุดเดียว ซึ่งอยู่ด้านหลังสุด ถ้าถัดจากตรงนี้ก็จะเป็นสระและที่สำหรับ ให้พญานาคีพญานาคาลงเล่นน้ำนั่นแหละ นั่นคือส่วนของ ที่เป็นน้ำอยู่ด้านหลัง เรือนหลังนี้ เพราะว่าโซนด้านหน้าจะเห็นพญานาคีพญานาคาหรือปู่สุทโธแม่ย่าศรีปทุมมานั่นแหละ เวลาท่านจะเล่นน้ำก็จะมาเล่นในสระแห่งนี้ อยู่ด้านหลังเรือนหลังนี้แต่พรไม่ได้ส่องไป เดี๋ยวจะให้ดูคลิปที่ให้อาหารปลาจริงๆก็คือตรงนั้นแหละเป็นที่เล่นน้ำของท่านปู่กับท่านย่าเนาะท่านปู่ศรีสุทโธกับท่านย่าศรีปทุมมา นาคีและนาคา ที่ปกปักรักษาที่แห่งนี้ ที่แห่งนี้ไม่ใช่แค่ เป็นเทวสถานหรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เฉพาะของฮินดูเนาะของไทยก็มี เพราะคนไทยเชื่อว่า จะมี พญานาค คอยปกป้อง คุ้มครองทางน้ำ คือ พ่อปู่ศรีสุทโธกับแม่ย่าศรีปทุมมา เพราะฉะนั้นอาคารหลังนี้ อยู่และเย็นสบายเพราะว่า มี สิ่งปกปักรักษา เยอะมาก เยอะจริงๆไม่น่าละเข้าไปเย็นเยือกเลยเราสัมผัสได้เลยนะ นี่ส่องไปด้านล่างก่อนส่องมาจากเหล่าเต็งจากข้างบน จริงมันไม่เกี่ยวกับเรื่องมาเที่ยวเด้อแต่ชอบ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อยากให้พาไปเที่ยวที่ไหน คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะ อยากให้ไปถ่ายไปกินไปเที่ยวที่ไหน สามารถ คอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะ เนาะพรจะได้พาไปทั่วโอเคนะคะบ๊ายบายค่ะ